ดีค่ะ ขนมอะไรเนี่ย ขนมตาล อร่อยอร่อยนะคะ กล่องละห้าสิบบาทนี่เลย นี่ค่ะ ร้านเปิ้ลชาแอนด์เวดดิ้งที่ออกช่องสามรายการข่าวนอกลู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
อ่านี่ค่ะ ร้านแต่งงานจริงๆนะเนี่ยอ่าขายขนมตาล
ค่ะวันนี้ ขนมตาลขนมกล้วยขนมโกร็จ
นี่เลยค่ะ มา นี่เห็นไหมคะอ่าหนูมาไหนป้าแพท พี่แพทดีกว่าออกสื่อเนี่ย <laughs> นี่เลย อะไรคะลูกเรียกว่าอะไร
อ๋อลูกตาลค่ะ
ลูกตาลนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ทางร้านจะแต่งตัวไลฟ์สดโชว์นะคะ แต่ตอนเช้านี่ยังขยันขันแข็งก่อนนะคะ เปิดเลยค่ะคุณเปิ้ล เปิดว่าอุ่น เอ้ย อันนี้การสดๆ
เปิดได้แป๊บเดียวนะเพราะว่ามันยังไม่พุ่ง
อ่ะไปเดี๋ยวหนึ่งสองสามเว็บปิดเลย นี่ค่ะ ร้านแต่งงานจริง ๆนะเนี่ย ร้านแต่งงานปรับตัวนะคะ ครบวงจรของจังหวัดสุรินทร์เปิ้ลแอนด์ชาวเวดดิ้ง ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ครบวงจรเรื่องราวของร้านแต่งงานนะคะ แล้วก็มี chopper ที่ส่งของเท่ที่สุดในสามโลก
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
อ่านี่อ๋อเพิ่งไปส่งมาเหรอ
เพิ่งไปส่งมาครับ ใช่ครับ
สุดยอดเลย เป็นไงคะ ออกข่าวนอกลู่ดังเลย ดังไหม
ดีใจครับดีใจดีใจครับ
ดีใจเลยเนาะอ่าใคร
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
อ่าใครสนใจแต่งงานครบวงจรทั้งประเทศไทยก็ได้ เอาโปรโมทให้หน่อย
มาเลยครับใครที่มีข่าวดีนะฮะ จะแต่งงานก็แวะมาเลยครับ เราบริการครบวงจร แล้วก็วันนี้ช่วงบ่ายเราจะมีถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยนะถ่ายภาพครอบครัว
ใช่ไหม อ่ะพาไปดูหน่อยซิว่าร้านนี้เป็นร้านแต่งงานจริงหรือเปล่า
อ่ะ จริงครับมามามาตามมาเลย
อ่ะ ไป ไป
ข้างในฮะ
อ่ะ ว่าร้านแต่งงานจริงหรือเปล่า
ดีเลย
เอ
ใช่ครับชุดสบงสบายสวยๆเยอะเลยครับหนูเพียบเลยนะครับ
อ อ่าว่าเราเป็นร้านแต่งงานจริงๆนะเพราะฉะนั้นเราปรับตัวดูก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ว่าอยากได้ภาพแต่งงานสวยๆแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ชุดแต่งงานทุกรูปแบบใช่ไหมน้องชา
ใช่ครับ ครบวงจรเลยครับ
อันนี้คืออะไรคะสบาย
สบายชุดไทยเจ้าสาวครับ สวยงามเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งงานสวยๆนี่ก่อนนะ นี่ค่ะ อันนี้ต้องต้องถ่ายข้างหน้าข้างๆเนาะ ปักสวยมาก นี่เลยค่ะ
อ่ะสวยๆไหมครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศในร้านว่าทำขนมจริงๆนะคะ ยุคปรับตัว นี่ค่ะ ร้านสวยไหม ติดต่อค่ะอ่ะให้เบอร์โทร
ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ครับ สอง สี่ สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ครับ
ได้ทราบข่าวว่าคุณลูกสาวนี่กวาดรางวัลมาเกือบทั้งประเทศไทยนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ธรรมดาเลยรางวัลอะไรบ้างคะเด็กๆเนี่ย
โอ้มีหลายรางวัลเลยครับ
โอ้โห
มี รางวัล The Kiss Thailand รองชนะเลิศอันดับสองของประเทศนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมี รางวัลอ่าที่ธิดาช้างน้อยจังหวัดสุรินทร์ครั้งที่หนึ่งนะฮะ
เหรอคะ
แล้วก็รางวัลมากเพียบเลยจ้ะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ของเจ้าสาวเนาะที่จะซื้อไอ้ที่จะใส่แต่งตัวเนาะ
ใช่
อ่าร้านสาวอ่าน้องชาเปิดให้ดูหน่อยซิไฟเนี่ย
ใช่ครับ จ้ะ
อ่า นี่พาชมเลยนะคะ ว่า ครบวงจรจริงๆเรื่องราวการแต่งงานนะมีให้เลือกมีให้เลือกแม้กระทั่งนี่เลยค่ะ สูทเน็กไทใช่ไหมคะน้องชา นี่เลยนะคะมากันได้ถ้าเกิดว่าสนใจงานแต่งงานครบวงจรและร้านปรับตัวไกด์แพทก็ดีเจแพทก็ยินดีช่วยเหลือนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆเด็กๆนะคะ เด็กๆนี่ค่ะ ที่เป็นลูกสาวค่ะลูกสาว นี่เลยน้องโบนัสนะคะอันดับสองของประเทศไทย The Kids Thailand นะคะแล้วก็น้องโฟกัสนี่ว่าที่นะคะติดอันดับเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อ่า ร้านเปิ้ลชาวิดดิ้งยินดีต้อนรับ นะคะช่วยอุดหนุนนะคะอยู่ข้างๆ บ้านดีเจแพทนี่แหละค่ะไกด์แพทนี่แหละค่ะ นี่ค่ะขนมทำกันนะคะเขาเรียกว่าขนมโกรสเนาะ ก็คือขนมที่โกรสแปลว่าภาษาเขมรแปลว่าส้ม กำลังทำอยู่นะคะ นี่เลยค่ะมา ขอให้ทุกท่านมีกำลังแรงใจเหมือนกับร้านนี้นะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะอุปสรรคเราก็ต้องเดินไปด้วยกันนี่ค่ะขนมตาลอร่อยอร่อยห้าสิบบาท ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ไกด์แพทเดี๋ยวจะโพสต์ผ้าไหมให้ชมนะคะมีผ้าไหมลายมาใหม่มาอีกด้วยนะ สวัสดีค่ะ